คืนค่ำฟ้าเดือนขาดเดือนพราว ประดับหัวฟองแต่ดาวดวง พอส่องแสงงามอารามแดนสวงเหลือเดือนน้อยเหลือลับลวงเหลือดวงดาวพราวสวัย ดวงหนึ่งนั้นดาวประจำเมือง แววโรจน์แสงเรืองเรืออำไพ ลอยเด่นนภาแจ่มจ้าสุใส สวยเกินดาราน้อยใหญ่ สูงไกลเกินใครหมายปอง ประกายพรายแสงว่าวับ ฟ้าระยับงามจากตาล้วนชวนมอง แสงระยิบลอยอยู่ไกลลิบเรืองรองดาวทองท้องฟ้าดาดาเรียงราย ประหนึ่งเพชรแววส่องแววงาม ประดับฟ้าครามพระพราวพราย เป็นเพื่อนฟ้าคราขาดเด่นเดือนชายทุกราตรีมีแสงพรายหลายร้อยหลายพันแสนดวง แล้วก็ขออวยพรให้คุณเอ็มเป็นเป็นดาวตลอดไปนะคะ ถ้าเปรียบเหมือนดาวประจำใจ เลอเลอลิไลอยู่ในสวง เป็นเอกพัดภูอยู่แนบใจหวงเหนือนารีใดทุกดวงขวัญดวงชีวันมันหมาย ดวงเนตรของเธอจ้องคงวาว เรื่องโรดฟ้าดาวเด่นพราวพราย โอ้ส่องแสงรักประจำใจไม้ ฟังตรึงซึ้งใจไม่วายมิคลายรักเธอแท้จริง จอดจิตใจลงเสน่ห์ชม รักน้อมน้อมใจไปถนอมเทยิง ฟ้าระยิบดาวสั่งกระพริบวอนวิง เธอจงรักจริงใจอย่ากลับกลาย คงสุขสัมพันธ์คู่กันไป เป็นมิ่งขวัญใจไม่คืนคลาย จนกว่าฟ้าดินดับสิ้นสลายสัญญารักเดียวไม่คลายหมายเพื่อร่วมเรียงนิรันดร์ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่มีใจกุศลช่วยน้องเอ็มเดี๋ยวขอโฆษณาหน่อยได้ไหมไปเก็บค่าโฆษณาไหมไม่นะ
เอาเร็ว
วันที่ยี่สิบสามดนตรีในสวนเป็นงานฟรีให้ประชาชนชมนะคะเป็นครั้งที่หกสิบแซยิปมี The Hot Pepper Chorus มีคุณธานินทร์ธีรเทพมีคุณรุ่งรีแพ่งผ่องใสถือว่าเป็นงานไม่ได้แข่งกันขายบัตรงานฟรีท่านไหนว่างก็เชิญไปนะแต่วันยี่สิบสามนะคะสิบหกไม่มีสิบหกมีรายการของทูลกระหม่อมไม่มีดนตรีในสวนเป็นยี่สิบสามนะอาจารย์คุณรุ่งโรจน์ต้องแจงด้วยนะต้องพักวันนี้เลยนะนะคะอีกนิดนึงค่ะของสมาคมนักร้องที่ครูสุเทพเป็นนายกสมาคมมาเมื่อสักครู่นี้จะมีคอนเสิร์ตสองวัยใจเดียวกันที่ศูนย์นาฏแห่งประเทศไทยวันที่เก้าและสิบมีคนที่บ้านมาร้องด้วยต้องโฆษณาหน่อยค่ะเป็นครั้งแรกที่แม่กับลูกจะร้องคู่กันจึงอยากฝากงานของสมาคมนักร้องซึ่งทุกคนก็ถือเป็นงานกุศลด้วยใจเอาเงินไปทำประโยชน์นะคะของสมาคมโดยคุณครูสุเทพซึ่งสมาคมอยู่ในอุปถัมภ์ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถ้าว่างเชิญนะคะติดต่อได้ที่สมาคมหรือที่ไหนไทยทิเก็ตอะไรก็ทราบแต่ว่าอยากฝากว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งทุกคนจะร้องคู่กันหมดเลยนะคะแต่วันนี้สำคัญกว่าเพราะอยู่ที่นี่แล้วขอโทษน้องเอ็มนะอย่าคิดค่าโฆษณาก็คือว่าขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ในนี้ที่ตัวเหลืองที่มีน้ำใจมีน้ำใจให้กับน้องเอ็มขอให้น้องเอ็มจะหลับฟ้าต่อไปขอบคุณวงดนตรีคนวงคุณออสและวงคุณนิกคุณออสดาวรุ่งนะคะขอบคุณมากๆทุกท่านอะไรนะฮะวงราชพฤกษ์นะฮะอ๋อชื่อวงราชพฤกษ์เป็นวงน้องใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยเออโอ้ได้เพราะว่าเด็กๆทั้งนั้นเลย
ๆเด็กมาก
แต่เราต้องยอมรับว่าเป็นเด็กเพราะรุ่นเดียวกับเราเด็กๆรุ่นของเราอยู่ตรงนี้ของขานะคะจำไม่ได้ประธานทุกท่านเลยก็เป็นวัยรุ่นรุ่นเราใช่ไหมฮะแล้วก็ทางนี้อ๋อคือขออีกนิดนั่งกันนะอย่าไปคิดว่าใครอายุมากอายุน้อยถ้าคนไหนสามารถอยู่อายุมากได้คนนั้นเป็นคนเก่งและมีบุญกุศลบางคนที่นี่แก่แก่ถ้าคุณอยู่ไม่ถึงแก่นี่เรื่องยุ่งเลยนะคุณต้องอยู่ถึงแก่นะคะถึงจะทำประโยชน์ให้กับหลายๆคนได้ขอบคุณน้องมนต์วันนี้ขอบคุณหนูเกี้ยวขอบคุณน้องเฟรมขอบคุณมากที่สุดคือน้องพี่สาวของหนูเอ็มขอบคุณนางฟ้าตัวจริงชื่อคุณนกเดี๋ยวจะออกมาร้องของไม่ทราบแต่ว่าเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้แล้วมันสวยจริงๆมองแล้วสวยไปถึงใจเลยนะคะวันนี้ขอพูดไม่ให้น้องเอ็มให้น้องนกเดี๋ยวคอยชมคนไหนน้องนกนะคะขอบคุณมากค่ะแต่วันนี้น้องนกค่ะ